อีกแล้ว โฟม-เจมส์จิโดนจับผิดจนวุ่นฝ่ายหญิงขอเคลียร์ทันที มีโมเมนต์หวานหวานให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง หลังเข้าพิธีวิวาห์ระหว่างพระเอกดังเจมส์จิรายุ และโฟมเบญจมาศอย่างล่าสุด สาวโฟมโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก เล่นคอนเทนต์ เกมทายใจว่าชูนิ้วตรงกันหรือไม่ โดยระบุแคปชั่นบอกว่า ใจตรงกันแค่ไหนโฟม-เจมส์จิ ซึ่งในคลิปทั้งคู่ชูนิ้วตรงกัน จนจบท่ามกลางชาวเน็ตฮือฮากันอย่างมาก คอมเมนต์สนั่นที่หลายคนมองว่าคุยกันมาก่อนแล้ว อาทิ บางทีอาจมีคนคิดว่าเขาคุยกันมาก่อน หรือเปล่าฉันคนหนึ่งคิด ไม่มีทางตรงกันทุกครั้ง หรอกเตรียมกันไว้แหละ มีคนคิดเหมือนเราไม่คุยกันแล้ว บ้างก็บอกว่า ชาวเน็ตเรื่องเยอะแท้เขาจะตรงกันไม่ได้เลยเนอะ แต่ละคนจะบ้าตายแม่มีความสุขเยอะๆไปเลยนะครับ บางคนจะได้อกแตกตายไปเลยยะ เมเขาจะใจตรงกันไม่ได้ เลย คือต้องไม่ตรงใช่ไหม ถึงจะถูกใจจะเจอคุณพี่ทั้งหลาย เป็นต้น งานนี้สาวโฟมก็ได้ เคลื่อนไหวทันที ชี้แจงบอกว่า ทุกคนอันนี้รอบสองค่าไม่ได้นัดกัน ไม่ได้ซ้อมมันแค่บังเอิญแค่นั้นเอง ครั้งแรก ตรงแค่สองเลขค่า แต่เจมลืมตาก่อนเลยถ่ายใหม่อีกทีแล้ว มันบังเอิญตรงหมด ไม่มีจิตสัมพันธ์ค่าแค่บังเอิญ